ผู้มีบุญทุกคน
มีคาถา ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชแพร แม้หลวงปู่โตะ พระราชสังวราวิมล พระราชสังวราพิมล ก็นำมาใช้อย่างสม่ำเสมอเลย สุกิตติมา สุภาจาโล สุสีลวาสุปากโต สุกิตติมา แปลว่ามีเกียรติ ทำตัวยังไงก็ได้ ให้เป็นคนที่มีเกียรติ อันไหนก็ทำที่ทำแล้ว ไม่มีเกียรติ ตกต่ำ เสียหาย แสดงว่าไม่มีเกียรติ อย่างปริญญาเกียรติปริญญา เกียรติโรงเรียนในร้อย เกียรติ นิสิตนักศึกษา ดังนี้เป็นต้น เป็นคนที่มีเกียรติ ทำอะไรใคร่ควรให้ดี เป็นที่มาของ ความน่าเคารพ ความน่านับถือ ความน่าศรัทธา เหมือนบุคคลคนนี้ เขาไม่ใช่คนธรรมดานะ เป็นคนที่มีเกียรติ มีเกียรติยศ หมายถึงว่า เป็นคนที่ มีความดี พร้อมกับยศถาบรรดาศักดิ์ มีเกียรติ เกียรติภูมิ หมายถึงว่าภูมิหลังของเขา เป็นคนที่มีเกียรติ พ่อแม่พี่น้องเขา ญาติเขาเป็นคนที่มีเกียรติ กลายเป็นคนที่มีเกียรติ เกียรติศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีของเขานี้ บ่งบอกถึงว่าจะไปไหนมาไหนก็ตามแต่ เป็นคนที่มีศักยภาพ เป็นคนที่มีเกียรติ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของสุกิตติมา คุณวิโรจน์ตรงต่อกิจ เป็นคนที่มีลักษณะดังกล่าวนั้น หมายถึงว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ เป็นคนที่มีเกียรติเสมอ มีความตั้งใจจริง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และพูดคำไหนคำนั้น เป็นที่มาของงานหลายๆอย่าง งานวัดไตรมิตรวิทยาราม งานเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามแต่ ก็ได้มีโอกาสเสียสละหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เป็นที่มาของเกียรติ เป็นที่มาของศักดิ์ศรี เป็นที่มาของความเจริญรุ่งเรือง เป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุ ในความเป็น หนึ่ง เป็นผู้มีสัจจะ มีสัจหนึ่ง มีสัจจะ สติปัญญา เป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีสัจจะ ดังกล่าวแล้วขอบุญที่คุณวิโรจน์ตั้งใจทำดังกล่าว เป็นระยะเวลาหลายปีจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ มั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย จงเป็นบุญอนุนนำให้คุณวิโรจน์ตรงต่อกิจแห่งนครหลวงเทคโนโลยี ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่นคง และ ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี